กาบสบัดีมดสุครสุคนที่เขามาเบิง,บงมมสมสองหยับโอเวินเส้นเดิมเส้นเคยเนาะสำหรับวิดีโอนี้กะมาสองคนกับเพื่อน mm. เพื่อนข้องคอยเนาะที่เฮียนจบน้ากันรุ่นเดียวกันเนาะมาศึกษาอยู่เวียดนามแต่ว่าปัจจุบันนี้กะอยู่ในระหว่างกักตัวเนาะแต่ว่ามื้อนี้ขอจะมาถามเพื่อนข้องคอยนะเนาะเกี่ยวกับประเทศไทยเนาะเพราะว่าเราเคยเบ้าเนาะ แล้วว่าอยากไปเที่ยวอยู่ประเทศไทยเนาะแต่ว่าบม่มีโอกาสิได้ไปลินไปเที่ยวอยู่ไทยเนาะในคลิปนี้ขอจะมาถามเพื่อนข้อข่อยเนาะในการเรามาตอบในใดความรู้สึกของเราเนาะความที่เรามากักเราประทับใจในการท่องเที่ยวอยู่ไทยเนาะโอเคบันนี้แนะนําชื่อเสียงเนาะกราบสบัสดีพ่อแม่พี่น้องมอสผู้สุสคนเนาะที่เขามาติดตามช่องยับอเวินเนาะวันนี้ข้าพาเจ้ากระึกเพิินเชิญมา โอลมเกี่ยวกับความหูเล็กๆน้อยๆเนาะว่าเกี่ยวกับประเทศไทยเนาะจะเป็นจะได้นั่นเขาก็มาฟังคําถามจากเพื่อนเนาะฉะนั้น,นหลังจากนั้นเขาก็ตอบตามคําถามที่เพื่อนถามเข้ามาเนาะ,ะความู้สึกของเจ้าตั้งแต่น้อยเนาะเจ้าคิดว่าจะได้คืออยากไปเที่ยวประเทศไทยเนาะ,ะสำหรับความคิดว่าอยากไปประเทศไทยเนาะเพราะว่าตั้งแต่เขาเกิดมาแต่น้อยเนาะเขาก็ติดพันกับทีวีของ ประเทศไทยเนาะเพราะว่าบว่าแต่เชียงเพลงบอวิดีโอบวเฮาบเบิ้ลละครบวมันก็จะเป็นของไทยมดนะแล้วปอนนี้มันฮอเฮอาก็คิดว่ายักไปเที่ยวประเทศไทยเบิ้งจากคังมันเป็นจะได้นะเพราะว่าอยู่บ้านฮอสวนลา่ก็เบิ้งละครไทยกับต่างย่างกับคนไทยนี่แหละแต่ว่าต่างแต่ว่าเวลาฮอออกจากบ้านจากเฮือนไปฮขาก็จะว่าเป็นภาษาเราเนาะแล้วก็จุดประสงค์ที่จะอยากไปนี่ยูไซจะอยากไปหลายที่สุดจาก อยากไปเที่ยวอ่าสหรับว่าอยู่บนได้อยากไปที่สุดของประเทศไทยเนาะข้าพเจ้าอยากไปสุดกับอยากไปเกี่ยวกับว่าแขวงไดเมืองไดเนาะที่มันมีเกี่ยวกับห้องห้อยประวัติศาสตร์แบบว่าเป็นวัตถุโบราณเก่าแก่เนาะเป็นสิ่งมหัศจรรย์นะเป็นมรดกโลกของประเทศหรือว่าของโลกเนาะข้าพเจ้าอยากไปบอลเป็นแบบว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์เกี่ยวกับาบรานสถานเนาะ บอกว่าคือแบบว่าอา,อายุทยานี่เนะเาะประมาณนี้แหละเกี่ยวกับทะเลเด้ทะเลยูไสจะจะไปยูเวียดหรือว่ายูไทยหลายที่สุดเ,เกี่ยวกับทะเลเนาะทะเลนในยูเวียดเทาก็เคยไปแล้วเนาะแล้ววันนี้เขาก็อยากอยากไปเที่ยวประเทศไทยจะคังเบืองว่ามันแตกต่างกับประเทศเวียดจังไดเนาะสําหรับทะเลอยู่ประเทศไทยครับพระเจ้าอยากไปก็น่าจะแมนภูกเก็ตเนาะอยากไปสุดเพราะว่า ภูเก็ตนี่มันก็เป็นเมืองท่องเที่ยวของประเทศไทยเนาะอ๋อ <c oughs> แล้วก็คนไทยไดน,น,นิสัยใจคอของคนไทยที่เจ้ามักเป็นคนใดนเขาเอ,อ่าสำหรับนิสัสของคนไทยเนาะตามข้าพเจ้าคิดนี่นิสัยของแต่ละประเทศมันก็บทเตกต่างย่างกันเนาะมันก็ วามคิดของคนแต่ละคนมันก็จะแตกต่างกันไปหน่อยนึงเนาะแต่ว่าเฮาจะเอานิสคนไทยแตกต่างนิคนลาวจังซจังซี่มันก็น่าจะตัดสินใจยากเนาะเพราะว่าแต่ละบุคคลแต่ละบุคลิกมันก็จะแตกต่างกันไปเทน้อยแต่ละเพราะว่าคนลาวคนลาวคือกันนิก็ยังบ่คือกันแล้วเฮาจะเอานั้นตัดสินว่านิคนลาวแตกต่างกับคนไทยมันก็ตัดสินบ่ได้เนาะเพราะว่าบุคคลมันมีแนวคิดของไผของมันนะอือย้อนยังเจ้าจึงอยากไปประเทศไทยเพราะว่ามันเป็นอะไร ควือง่ายเลยว่ายากว่เขาสิไปประเทศไทยเพราะยี่ยงเอ่อเป็นยังจริงอยากไปประเทศไทยเนาะก็คือว่าและประเทศไทยมันเป็นประเทศบ้านพี่เมืองน้องบ้านใกล้เเคียงของเราเขาเนาะฉะนั้นเวลาเขาไปเที่ยวประเทศไทยนีย่มันน่าจะบ่ยา,ากเวลาเฮาสื่อสารกับคนไทยเนาะเพราะว่าเขาบ่จําเป็นจะต้องมีคนแปลให้เฮาเนาะเขาจะว่าเป็นภาษาลาวไทยเขาก็จะน่าเข้าใจเราเพราะว่าเขาเป็น เขาเาจะเอื่นนมาเขามบอกภาษาภาษาตระกูลเดียวกันเนาะภาษาไต้ลาวหรือว่าภาษาไต้ก็ได้เนาะเขาบอกกันเข้าใจง่ายอนะแบบบทองการแปลเนาะแมนหละบทองการแปลเลยเขาบอกเขาบอกภาษาลาวเขาก็น่าก็จะเข้าใจแล้วมันก็ไม่ยากเนาะเวลา,าไปขึ้นรถข,ข,ขึ้นเพื่อนะล้วก็สสาหรับอาหารการกินอีกที่เจ้าประทับใจเกี่ยวกับประเทศไทยนี้ประเภทอาหารในยังไ่ที่เจ้าหมัก สำหรับอาหารประเทศไทยเนาะข้าพระเจ้าก็ยังเคยกินจกักเถืออาหารประเทศไทยจักมันเป็นจไดเนาะแต่ตามข้าพเจ้าคิดเนี่ยอาหารประเทศไทยก็น่าจะแซ่บเนาะเพราะว่าอยู่ต่างประเทศนี่มันก็จะมีห้านอาหารคนไทยไปเหตุอยู่บอาใา่อยู่อเมริกาเนาะอยู่ไทยเอออยู่ญี่ปุ่นอยู่เกาหลีมันก็มีเนาะขนาดอยู่เวียดนามก็ยังมีเลยอาหารไทยมัน <ừ> มันจะเป็นอาหารก็เอา,ามันมีซเสียงเนาะแต่ว่าขนาดอยู่ลาวนี่อันก็เ,เอนว่ายำยำมันนะยำยำจำบวนนะ เฮาคนลาวเฮากินเฮาก็ยังติดรสชาติน่ะมันแนะซ่บนะค่น้อไปกินอาหารแท้ๆของคนไทยนึ่งใครคิด่ามันน่าจะแซ่บกว่านี้นะสําหรับคลิปนี้เฮาก็จะจบลงเพียงเท่านี้เนาะเกี่ยวกับการมาทามความรู้สึกของเบ้าลาวเนาะที่มีต่อประเทศไทยเนาะเบาลาวอยากไปเที่ยวประเทศไทยเฮาก็จะจบลงเพียงเท่านี้เนาะเอาเนะัะขอขอบใจทุกทานที่เขามาเบิรงมุสมขอขอบใจด้อพี่น้องชาวไทยและก็ชาวลาวมาสู้ทุกคนเนาะ โอเคบาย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 พบกันในคลิปต่อไปเนาะโอเค